Hi สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลับคนอยากสวยกับซูซานไนท์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเรามาต่อกันนะคะท่าที่หกแล้วค่ะท่านี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเลเวลมันเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ที่สำคัญมันไม่ใช่หน้าท้องอย่างเดียวแล้วนะคะ มันเริ่มจะได้แขนแล้วค่ะ แล้วก็ขาควบคู่กันแต่ยัง still ในเรื่องของการเน้นเรื่องของพุงก็คือหน้าท้องนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่เรียกว่ากังวลใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนก็ตาม บอกได้เลยว่า สิบท่ามหัศจรรย์นี้นะคะ สามารถที่จะสร้างรูปร่างของเราปั้นรูปร่างเราด้วยตัวเราเองได้อย่างแน่นอนนะคะ สิบท่ามหัศจรรย์นะคะ เพียงระยะเวลา สอง สัปดาห์เท่านั้น ที่สำคัญคือไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเพียงแค่กดเข้าไปนะคะ ใน YouTube ของเรานะคะที่คลับคนอยากสวยกับซูซานไนท์นะคะ ก็สามารถทำตามนะคะที่ซูซานได้บอกไปนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะแบบนี้ค่ะนะคะ เรียกว่าซูซานเองนะคะก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะคะสองสัปดาห์นี้นะคะ เราต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นต้องจัดสถานที่ให้กับตัวเองที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการ เพียงแค่ที่เล็กๆนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ใช้วิธีนะคะ โดยการกำหนดลมหายใจนะคะ แปด ครั้ง สาม เซตนะคะ ต่อหนึ่งท่า วันหนึ่งนะคะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ สิบท่าต่อวัน สอง สัปดาห์หรือ สิบสี่ วันเห็นความชัดเจนกับรูปร่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ ท่าที่ หก นะคะ ว่าจะเลเวลเป็นอย่างไรไปชมเลยค่ะ เอาละค่ะ ซูซานพร้อมแล้วนะคะสำหรับท่าที่หก ท่านี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าอย่าลืมนะคะซูซานจะนับ หนึ่งถึงแปด แต่ในระหว่างที่นับเรานับในใจก็ได้นะคะ แล้วเราก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะท่านี้ต้องทำเร็วนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้การเกร็ง เกร็งตัวนิดนึงนะคะ เราก็ ให้ครบครบแปด แปดครั้งนะคะ แล้วนับเป็นหนึ่งเซตนะคะ เราทำแบบนี้เนี่ยสามเซตนะคะ แล้วก็พอสำหรับท่าที่หกนะคะ ซูซานบอกได้เลยว่าบางคนก็ทำแค่ ยี่สิบ นาทีเอง สิบ ท่ารวมกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ท่าที่หกเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าง่าย เรามาดูกันเลยนะคะว่าง่ายหรือเปล่าอ่ะ นอนนะคะ นอนนอนนอนนี่นะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นค่ะ ยกขาขึ้นนะคะ แล้วก็ ยกตัวขึ้น <laughs> ยกตัวขึ้น ยกแขนขึ้น แล้วทีนี้เราสลับเลยนะคะ แล้วนับแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งเซต ในระหว่างที่นับเกร็งหน้าท้องนะคะ เวลาที่เรายกนะคะ นี่เซตที่หนึ่ง ต่อไปเซตที่สองเหมือนเดิมเลยนะคะ เซตที่สองยกขาขึ้นค่ะ แล้วก็ยกตัวขึ้น หง สาม อย่างนี้นะคะ แปดครั้ง นี่นะคะ แปดครั้งแล้วเราก็วางลงแล้วก็เบรก แล้วก็เริ่มเซตที่สามนะคะสำหรับท่าที่หก ยกขาขึ้น แล้วก็ นี่ค่ะแปดครั้งรู้สึกเลยนะคะว่าหน้าท้องมันเกร็งหลังแล้วก็นี่เลยนะคะขาของเรา อย่าลืมนะคะวิธีการลุกขึ้นอย่าลุกแบบนี้นะคะอาจจะทำให้เราแบบปวดสันหลังได้เราอย่างนี้ค่ะ ตะแคงข้างแล้วก็เอามือบิดขึ้นมานะคะนี่แค่นี้เองนะคะแล้วเราก็ถ้านั่งสมาธิต่อหรือเราก็ต้องทำท่าที่เจ็ดกันต่อเลยนะคะเพราะว่าวันหนึ่งเราต้องทำทั้งหมดสิบท่านะคะท่าละสามเซตเซตหนึ่งก็คือนับแปดครั้งในการปล่อยลมหายใจออกมาแล้วก็ ติดต่อกัน สองสัปดาห์หรือสิบสี่วันอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะเราท่องเอาไว้ค่ะรูปร่างเป็นของเรานะคะเรากำหนดปั้นรูปร่างเราเองได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้เวลามากนะคะสามสิบนาทีหรือไม่ถึงสามสิบนาทีต่อวันแค่นั้นเองนี่แหละค่ะคลับคนอยากสวยเห็นไหมคะว่าถ้าเราเนี่ยนะคะติดตามชมนะคะคลับคนอยากสวยกับซูซานเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนอย่าลืมนะคะท่าที่เจ็ดใกล้ถึงโกที่เราจะไปแล้วนะคะเกือบจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันติดตามชมนะคะกับคลับคนอยากสวยกับซูซานไนท์ท่าที่เจ็ดครั้งหน้าค่ะ
หากคุณมีปัญหาอ้วนทั้งตัว ปัญหาน้ำหนักส่วนเกิน แขนใหญ่ ขาใหญ่ หน้าท้องใหญ่ บาโคนี่ขอนำเสนอโปรแกรม สวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว เพียง ยี่สิบห้า วัน ราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท้าพิสูจน์แล้วโดยคุณแม่ลูกสอง จากน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม พิสูจน์กับโปรแกรมสวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว เพียง ยี่สิบห้า วัน ก็พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ โดยน้ำหนักลดลง เหลือเพียง สี่สิบห้า กิโลกรัม และผลลัพธ์จากผู้ใช้จริงคนที่หนึ่ง จากน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม เหลือเพียง สี่สิบห้า กิโลกรัม คนที่สอง จากน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม เหลือเพียง สี่สิบ กิโลกรัม คนที่สาม หน้าท้องแบนราบอย่างรวดเร็ว พิสูจน์โปรแกรมสวย เร็ว ด่วน ผอมเพรียว ยี่สิบห้า วัน เพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งทั่วประเทศ โทร หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ บาโคนี่ฮอตไลน์